ในการตรวจสอบโดยการวัดเย็นย่าน อาร์ คูณหนึ่งนะครับ โดยการใช้ สายสีแดงนะครับจับที่ ground คือเป็นการวัดข้ามลาย โดยทำ zero adjust ก่อนนะครับ เอาสายสีแดงจับที่ ground นะครับ เวลาตั้งย่าน อาร์ คูณหนึ่ง แล้วไปจิ้มที่คอยด้านไหนก็ได้นะครับ สังเกตว่าค่าโอห์มมันจะขึ้นแบบไม่ขึ้นเลขศูนย์นะ เพราะว่าตำแหน่งคอยเนี่ยจะเป็นบวกทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็บวก ฝั่งนี้ก็บวกแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าต้องการวัดพวก load ประเภท C filter พวก C ทั้งหลายเนี่ย มันจะมีด้านหนึ่งที่ลง ground ขึ้นศูนย์โอห์มกับรูน็อตที่เราจับเห็นไหมครับ อีกด้านหนึ่งไม่ศูนย์แสดงว่าเป็นด้านบวกนั่นเองเห็นไหม วัดง่ายนะครับ การใช้มิเตอร์ย่าน อาร์ คูณหนึ่งนะครับ ใส่สีแดงจับที่ ground ไว้นะครับ จิ้มที่คอยเข็มจะตีขึ้นนะ แต่ไม่สุด ถ้าเข็มไม่ตีขึ้นก็ได้แสดงว่าตำแหน่งนั้นเนี่ยไม่ได้ใส่ load แต่ถ้าวัด C เนี่ยจิ้มสองครั้งนะครับ จิ้มด้านนี้เป็นเป็น ground ครับ ขึ้นศูนย์โอห์มด้านหนึ่งไม่ขึ้น หรือว่าขึ้นไม่มิดก็แล้วแต่ แต่ที่คอยเนี่ยจะขึ้นเท่ากันทั้งสองฝั่ง เพราะว่าเป็นบวกทั้งสองฝั่งนะครับ คอยขึ้นแต่ขึ้นไม่มิดแบบนี้นะครับ แสดงว่ามี load อยู่แต่ว่าไม่ได้ช็อตอะไร ทีนี้เราจะมาวัด C ดูบ้างนะครับ ในการวัด C เนี่ยสังเกตนะ C เนี่ยลง ground อยู่หนึ่งฝั่ง อีกฝั่งไม่ลง สังเกตนะครับ ตรงนี้เป็นบวกครับ อีกฝั่งที่ลง ground หรือขึ้นเลขศูนย์เนี่ย อันนั้นเป็นลบนั่นแหละ คือด้านนั้นเป็น ground ครับ แต่อีกด้านเนี่ยมันจะไม่ลง ground คือไม่ขึ้นเลขศูนย์ นี่คือการตรวจสอบง่ายๆว่ามีกลุ่ม C บริเวณนั้นไม่มีการช็อตเกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งข้อจำกัดของไม่ว่าจะเป็นมิเตอร์เข็มหรือมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ มันจะบอกแค่กลุ่มเสียเท่านั้น เวลาเราเช็คไปเนี่ยเราต้องการรู้ว่ากลุ่มไหนที่มีปัญหาแค่นั้นเองครับ โดยการวัดว่าด้านหนึ่งลง ground ไปแล้วอีกด้านก็ต้องไม่ลง ground ซ้ำก็คือจะไม่ขึ้นศูนย์โอห์มนั่นเอง